สวัสดีค่ะ พบกับเราช่อง Joon Infinity Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำการแยกหน่อเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกันนะคะ เพื่อนๆลองมาลุ้นดูนะคะว่าในต้นนี้ค่ะจะมีหน่อทั้งหมดกี่ต้นนะคะ ตามมาเลยจ้า นี่นะคะจะเป็นต้น ต้นแม่ของเรา เราได้ทำการเอาดินออกส่วนหนึ่งแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการแยกกันนะคะ น่าจะต้องล้าง ล้างดินออกก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการล้างดินออกจากรากก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ล้างออก เราจะมองไม่เห็นว่าหน่ออยู่ตรงไหน ต้นนี้น่าจะมีอายุประมาณหกเดือน หกเดือนได้ไหมพี่กุ้ง
กว่า
หกเดือนกว่านะคะ
แปดเดือนแล้วมั้ง
เกือบปีเหรอพี่กุ้งถึงไหม ไม่ถึงเนาะ หกเจ็ดเดือน เจ็ดแปดเดือนไหม
อืม
ประมาณเจ็ดแปดเดือนนะคะ ต้นนี้ ที่เราทำการแยกเพราะว่ามัน มีหน่อเล็กๆที่ออกมาประมาณ หกเจ็ดหน่อนะคะ เรากลัวว่าต้นแม่จะโทรม เราก็จะเราก็เลยจะทำการแยกออกมาก่อน ไม่ไม่อย่างนั้นก็ ต้นลูกก็จะดึงสารอาหารจากแม่ไปกลัวต้นแม่โทรมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการล้างรากก่อนนะคะ นี่ล้างรากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำยาฆ่าเชื้อรากับน้ำยาเร่งรากนะคะ เพื่อทำการแช่เมื่อเราแยกหน่อ น้ำยาเร่งรากเราใช้ของเฉานะคะ แช่ไว้ประมาณ สักสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงก็พอเนาะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะมีทั้งหมด กี่หน่อนะคะ พี่กุ้งนับเลยนะ
สาม สี่ คือมีแบบห้าหน่อใหญ่ๆอ่ะ
ห้าหน่อใหญ่ๆ แล้วมีหน่อเล็กอีกเนาะ
อืม
แต่เราจะแยก เราเราจะแยกไม่หมดนะคะ เพราะว่าเราจะแยกเฉพาะหน่อที่มีรากแล้วดูสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าไม่งั้น
มันไม่รอด
ถ้า ถ้าเราแยกหน่อเล็กๆอ่ะ มันก็จะไม่รอดนะคะ เหมือนเราเสียฟรีนะคะ เราจะให้น้องอยู่กับแม่ไปก่อน แล้วรอให้หน่อใหญ่แล้วถึงทำการแยกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หน่อนี้แยกได้แล้วเนี่ย
อ่ะ
แยกที่มีรากแบบนี้
เนี่ยค่ะ แยกแบบที่มีรากแบบนี้นะคะ
คือหน่อเนี้ย
อ่ะพี่กุ้งแยกเลย ให้หนู อ่ะ เดี๋ยวหนูช่วยถือ
มีไปไหนวะ ไม่ได้มือออกไป
ได้ไหม ถนัดปะพี่กุ้งต้องวางปะ
ใช่
เอาวางก็ได้
เห็นปะ
เห็นเห็น พยายามอย่าให้รากขาดนะคะ ให้รากติดมากับต้นให้มากที่สุดค่ะ ได้ไหม อ่า อันนี้หน่อ หน่อแรกนะคะ แต่ก็ยังพอมีรากอยู่ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำการแช่ ลวกเอาไปแช่ในนั้นเราได้ทำการแยกหน่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าจะมีหน่อใหญ่นะคะ ยังติดอยู่ที่ต้น เพราะว่าหน่อใหญ่นะคะ จะมีหน่อเล็ก ที่เพิ่งแตกออกมาจำนวนสองหน่อ ตรงไหนวินี่เหรอ เนี่ยค่ะ จำนวนสองหน่อ เราเลยไม่กล้าแยกออกมานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำการแยกหน่อเนี่ยค่ะ เรากลัวว่าเวลาเราหั่นเนี่ย หน่อเล็กอ่ะ มันจะโดนมีดแล้วเราจะเสียหน่อไปฟรีๆ เราเลยให้อยู่กับต้นแม่ไปก่อน ต้องรอให้หน่อเนี่ยค่ะ สองหน่อที่ออกมาใหม่เนี่ย รอให้โตก่อนแล้วเราจะ แล้วเราถึงจะทำการแยกอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเราทำการแยกเสร็จปุ๊บ เราก็จะแช่น้อง ไว้ในน้ำยาฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อรากับน้ำยาเร่งรากนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นหน่อที่เราแยกออกมา
ใช่เลยนะ
แช่เลย อันนั้นแช่เลยหน่อที่เราแยกออกมาจะได้ประมาณห้าต้นนะคะ เมื่อทำการแยกเราก็แช่น้ำยาฆ่าเชื้อรากับน้ำยาเร่งรากไว้ประมาณสามสิบนาทีนะคะ แล้วเราถึงจะทำการอบอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ ตอนนี้เราแช่น้ำยาฆ่าเชื้อกับน้ำยาเร่งรากครบสามสิบนาทีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะทาด้วยปูนแดงนะคะ ทาที่แผล เนี่ยค่ะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อหลังจากนั้นเราจะต้องรอให้ปูนแห้งก่อนนะคะ เราถึงจะทำการอบน้องได้แต่ก็มีรากติดอยู่ทุกต้นเนาะพี่กุ้งเนาะ ส่วนนี้เป็นต้นแม่นะคะ ที่เราได้ทำการแยกหน่อไป เราก็จะใช้ปูนแดงทาปิดแผลฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็รออีกสามสิบนาทีประมาณสามสิบนาทีไม่ไม่ถึงแล้วเนาะ
รอจนปูนแห้งอ่ะ
รอจนปูนแห้งอะค่ะ แล้วถึงเอาน้องลงดิน กี่แผลน่าจะห้าแผลเนาะ
อ่า
เสียดายหน่อนี้เนาะ ที่มันใหญ่อะ <laughs> น่าแยกมากเลย เดี๋ยวเรารอรอปูนแห้งก่อนนะคะ ตอนนี้ปูนแห้งแล้วนะคะเราก็เลย นำน้องมาลงกระถางเพื่อที่จะอบต่อเราจะอบโดยการใช้สแฟกนัมนะคะสแฟกนัมเราได้ทำการ แช่น้ำยาฆ่าเชื้อรากับน้ำยาเร่งรากแล้วนะคะแช่ไว้ประมาณสามสิบนาทีสแฟกนัมเวลาเรานำไปอบอะค่ะเราจะต้องบีบให้แห้งพอหมาดๆนะคะไม่ให้ชุ่มมากจนเกินไปนะเพราะว่าถ้าอย่างนั้นจะทำให้รากเน่าได้ กระถาง ก็ไม่ต้องใหญ่มากให้ดูปริมาณราก ที่มีอยู่
ขนาด
เออขนาดค่ะ ขนาดรากที่มีอยู่ นี่นะคะนี่จะเป็นต้นแม่นะคะเราจะปลูกลงดินปกตินะคะแล้วก็จะไม่ได้ทำการอบใดๆนะคะเพราะว่ามีรากค่อนข้างเยอะอยู่ส่วนวัสดุปลูกนี่จะมีหินภูเขาไฟ ดินหมักใบก้ามปู เพอร์ไลท์เวอร์มิคูไลท์แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสนิดหน่อย ที่บ้านนี่จะเน้นโปร่งนะคะเพื่อที่จะให้รากเดินดีรากไม่เน่านะ แต่ว่ายังไม่ควรนำน้องออกแดดนะคะควรจะนำไว้ในที่ร่มประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะคะเพื่อให้น้องปรับสภาพก่อน พอใส่ถุงอบแบบนี้ถือว่าเป็นการเสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เรานำน้องไปตั้ง ไว้ในที่ร่มนะคะสักประมาณสองสัปดาห์นะคะ เพื่อให้รากเดินแล้วก็ต้นแข็งแรงขึ้นแล้วเราหลังจากนั้นเราถึงจะนำน้องมาเจอแสงแดดได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง jooninfinity Channel ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย